สวัสดีครับ พี่น้องชาววาว สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และก็ Facebook นะครับ พบกับทุ่งนาตาหวาน ครับ จุฬาก้านลาน เมตร 80 มื้อนี้เช้านี้มีลม ให้ทดลองเบิ่ง ให้ทดลองแล่นนะครับ แต่ว่าลมมันก็เป็นลมปลายฤดูกาลมันก็เลยบ่นิ่ง เขาสิจับโยนบ่ได้ มันบ่ทันลมเนาะ เขาไปแล่นเอา เพื่อเป็นการบ่เสียเวลา ไปแล่นเอา ใส่ถุงมือคือเก่า ไปแล่นเบิ่งว่า อาการวาวเขาเป็นจั่งใด เอียงซ้ายเอียงขวา หรือสิหนักหัว ไปเบิ่งพร้อมๆกันครับ เดี๋ยวขออนุญาตไปตั้งกล้องไว้ทางหลัง คันตั้งไว้นี่ เชือกเขาสิมาเกี่ยวกล้องเขาขึ้นไป มันสิเกิดการเสียหายนะครับ เอาละ เอาสิมาตั้งไว้ทางหลัง ตั้งซื่อนี่เห็นบ่ เอาละ โอ้โห รอลุ้นไปนำกันนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวขออนุญาต ไปแล่นมันขึ้น รอสักครู่ เอาแล้วครับ ลมช่วงเช้า ลมช่วงเช้ามันเป็นมาว่าเป็นจังหวะ เป็นพักๆ เดี๋ยวก็แฮง เดี๋ยวก็ค่อยนะครับเนาะ ขึ้นไปแล้ว เดี๋ยวก็แฮง เดี๋ยวก็ค่อย แล้วมันเป็นลมปลายฤดูกาลนำ ฤดูหนาวสิเข้าฤดูร้อนนะครับเนาะ เขาก็เลยบ่ฮู้ว่าวาวไปจั่งใด แต่ว่าวาวขึ้นอยู่ เอาละครับ โอ้ แดดแยงตาเนาะครับเนาะ เอาหัวเสียบลงแล้ว <laughs> เอาไปโยนไม้ไปโยนไม้ครับ เพราะว่าลมมันตีกลับ ตีตลบหลังนะครับเนาะขออนุญาตพักคลิป นะครับมาเปลี่ยนมุมมอง มองหามันแย่ตานะครับ โอ้ย ลมก็บ่ค่อยมี <laughs> เอาลงอีกซะเนาะ เอาขออนุญาตไปทางหน้าเบิ้งทางหน้านะครับเดี๋ยวเพื่อเขาเสียหลักลง มันสิบ่ได้เบิ้งทางหน้าครับขออนุญาตพักคลิป เอาละครับมาทางหน้าแล้ว ลมบ่มีนะครับ พอประคองวาว พอกุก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  <laughs> เลยบ่หูว่าวาวเขาไปทางไหนแน่ <laughs> ลมบ่มีตกหลุมอากาศอึบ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  บ่กล้าปล่อยออกไปยาวนะครับยามมื้อเช้า เพราะว่ามันมีงัวอยู่ ข้างหลัง เดี๋ยวเพื่อวาวมันเสียหลักตกลงไปใส่งัวเพิ่นเนาะ งัวเพิ่นสิตกใจ โอ้ยขึ้นของข้างสั้น อุ้ย โอ้ยหัวเสียบเลยเนาะ ลมมันบ้าเป็นหัวเป็นหัวเป็นลูกเป็นลูกเป็นพักนะครับ ก็อยากปล่อยเสียกออกไปยาวๆคือกันแหละครับ ลมบ่มีแล้วลมบ่มีแล้วเขาจะตกหลุมอากาศแล้ว เดี๋ยวได้หัวเสียบลงนี่บัดนี้ เดี๋ยวเขาสิหัวเสียบลง ถ้าบ่มีเพราะว่าก้านลานเนี่ยมันบ่ให้อัดปีกนะครับ ปีกเขาสิเด้งกลับเพราะถ้าเด้งกลับแล้ว บางทีมัน ลมมันมาปะทะ ลมมันมาปะทะนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าให้หัวมันทิ่มลงนะครับ ลมแห้งก็นิ่งอยู่ครับ วาวเฮาก็นิ่งอยู่ แต่ลมมันบ่ค่อยลมบ่เป็นใจนะครับพี่น้องเนาะ นี่นะครับ ได้แค่ประคองพยุงตัววาวนะครับเนาะ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นปลายฤดูกาลแล้วมันบ่มีลมพอบ่มีลมแล้วเนี่ยมันหาจังหวะที่เขาสิบ่ต้องมาถ่ายลงอยู่ถ่าย YouTube จังซี่มันยากนะครับเนาะมาถ่ายคลิปลงให้พี่น้องเบิ่งจังซี่ มันลมแค่บ่ จักกิโลเมตรเอง เสียงสนุกหัวดังพอกุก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  <laughs> ถ้าเป็นไฟเบอร์กลาสไฟเบอร์กลาสมันสิดีดลงแล้วป่านนี้มันสิว่าเขาสิบ่สปริงโตไปข้างหลังเขาสิ เวลาบ่มีลมเนี่ยเขาสิสปริงมาข้างหน้าแล้วก็เฮ็ดให้วาล์วเสียหลักเนาะครับเนาะข้อดีข้อเสียของก้านลานกับไฟเบอร์กลาสไฟเบอร์กลาสนี่ เขาต้องดึงปีกไว้ข้างหลังนะครับ เพื่อบ่ให้เขาดีดกลับมา ถ้าบ่ซั่นถ้าเวลาเราลมเหมือดลมอ่อนนี่เขาดีดกลับมาแล้วมัน วาล์วสิ เสียหลัก หัวปักลงนะครับนะ เนี่ยคือก้านลานเนี่ยเขาเริ่มหมุนแล้ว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  ขึ้นสูงจัด สั้นจัด เอาจังหวะลมมาแห้ง อาจจะในคลิปนี้ทุ่งนาตาหวานเอาไว้ทำนี่ก่อนเนาะครับเนาะเพราะว่าลมมันบ่ค่อยมีหรอกบ่ค่อยมีหรอก มันก็ ประคองตัววาวได้แค่ประคองตัววาวได้ครับเดี๋ยวเขาสิเสียหลักลงนั่นๆเห็นบ่ครับในลักษณะนี้นะครับเสียหลักลงนี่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  เสียหลักลงอีกแล้วล้มบ่มีปึ้งเรียบร้อยหัวหักไปเนาะเสียบลัง <laughs> เอาสำหรับคลิปนี้ ทุ่งนาตาหวานเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชม คลิปนะครับเนาะ จังใดก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ฝาก กดติดตามให้น้ำนะครับ สำหรับคลิปนี้ทุ่งนาตาหวานเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับสวัสดีครับ